สถานีวิทยุมก.ร่วมกับมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เสนอสาระนานากับสารานุกรมไทย วันนี้เสนอตอนการก่อตัวของพายุและฝนฟ้าคะนอง
สาระนานากับสารานุกรมไทย
วันนี้เสนอเรื่องการก่อตัวของพายุและฝนฟ้าคะนอง พายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเมื่อมีการก่อตัวและพัฒนาการของเมฆที่เกิดจากกระบวนการพาความร้อนของมวลอากาศร้อนที่อยู่ใกล้พื้นโลกลอยขึ้นไปแทนที่อากาศที่เย็นกว่าและหนาแน่นมากกว่า แล้วมวลอากาศที่เย็นกว่าก็จะไหลต่ำลงมาแลกเปลี่ยนมวลซึ่งกันและกัน ในขณะที่มวลอากาศร้อนลอยตัวสูงขึ้นไปในบรรยากาศมีการกลั่นตัวของไอน้ำที่อยู่ในมวลอากาศเกิดเป็นหยดน้ำเล็กๆลอยตัวอยู่ในอากาศเมื่อหยดน้ำเล็กๆเพิ่มจำนวนมากขึ้นเป็นเมฆค่อยๆขยายตัวสูงขึ้นไปหลายกิโลเมตรยิ่งมียอดเมฆสูงก็จะยิ่งมีความรุนแรงมากขึ้นท่านที่สนใจสาระนานาเพิ่มเติมในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนสามารถเรียนรู้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สารานุกรมไทย ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช